นี่ ไม่มี กรอบนอกนุ่มในอร่อย จ้ะสวัสดีค่ะ คนไทยกาฬสินธุ์เกษตร พอเพียงแบบบ้านๆเฮาค่ะ มื้อนี้จะมา ทำปลาทอดมัน ได้ปลามาแช่ตู้เย็นไว้แล้วค่ะ ทำความสะอาดแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ แล้วก็จะมาสับค่ะ สับแล้วก็ทำทอดมันปลา ขาวน้อย สับตัดหัวตัดท้ายออกแล้วก็จะสับ เอาทั้งก้างเลย ข้างในก็จะมีก้าง นี่ เอาทั้งก้างเลย กินแคลเซียมจ้าวันนี้ แคลเซียมจากปลาขาวน้อยค่ะ มาทำด้วยกันค่ะ ทอดมันปลาขาวน้อยจ้า ปลาขาวน้อยสับละเอียดแล้วก็มาตำ ทอดมันปลาขาวน้อย จากเขื่อนลำปาว หลังจาก สับ ปรุงเครื่องเสร็จ สับแล้วก็มาตำปรุงเครื่องเสร็จเรามาทอด ทอดบ่ใส่น้ำมันหลายใส่น้ำมันน้อย ใส่น้ำมันน้อยๆ นี่เป็นเนื้อปลาล้วนๆนะคะ อร่อย สับทั้งก้างเลย กินแคลเซียมหน่อย ปลาขาวยังเหลืออีกเยอะ อันนี้ทอดเสร็จแล้ว นี่ ไม่มีถั่วฝักยาวใส่แครอทแทน เหนียวดีจริงๆเลย เนื้อปลาขาวน้อย เสร็จแล้วทอดมันปลาสวยๆ จ้า ยกเสิร์ฟได้เลย สวยงามค่ะ อร่อยด้วยค่ะ อร่อยด้วย เนื้อปลาอย่างเดียว นี่ กรอบนอกนุ่มใน อร่อย แซ่บ